ไฟตรงไปที่เม็กซิโก สองข้างทางเป็นพื้นทรายเต็มไปด้วยพวกหิวโซ ทั้งกินเลือด ทั้งกินเนื้อบางพวกก็ตัวโตๆแต่วันนี้ผมมาเคลียร์ก็คงต้อง let me go ผมคือ werewolf ใส่เสื้อ I'm noob were werewolf
ปลูกต้นไม้โตเร็วกว่าใครเห็นผลทันใจเพราะใส่เสื้อ I'm noob มะม่วงแบบนี้มันมีที่ไหนหนึ่งร้อยกิโลขึ้นไปเพราะใส่เสื้อ I'm noob เป็นเงินเป็นทองก็ได้จะหายากแค่ไหนก็ใส่เสื้อ I'm noob โดดเด่นใส่เท่ใส่สบายผ้านุ่มโดนใจต้องใส่เสื้อ I'm noob
เสื้อ I'm noob ใส่แล้วไม่ noob มี สอง สีให้เลือกสีดำและสีขาว ราคาตัวละ สามร้อยห้าสิบ บาท ของแท้จะจำหน่ายผ่านร้าน Wipe On เท่านั้น กดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
เสื้อ I'm noob เสื้อ I'm noob ใส่ยังไงผมก็ไม่ noob yeah เสื้อ I'm noob เสื้อ I'm noob เสื้อ I'm noob ใส่ไปไหนผมก็ไม่ noob
เสื้อ I'm noob ใส่แล้วไม่ noob โค้ดส่วนลดพิเศษ V I B E T F W สิบ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ที่ลิงก์ Shopee ด้านล่างเท่านั้นนะครับ ระวังของลอกเลียนแบบด้วยนะฮะ ของแท้ต้องร้าน Wipe On ที่ลิงก์ด้านล่างเท่านั้น
ไปแล้ว ดูบีเขาซื้อไปแล้ว แต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ดูบิ๊กมาซื้อ นั่นคือ เสื้อ I'm noob
เสื้อ I'm noob ถึงจะดู big หรือดูไม่ big ก็ซื้อได้ ของแท้ต้องที่ร้าน Wipe On เท่านั้น ร้านอื่นเป็นของเลียนแบบ รบกวนเพื่อนๆช่วย report ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
ให้ร้อนเป็นไฟก็จะก้าวต่อไปจะไม่หยุดยั้งบนทางที่แสนอันตราย อีกหมื่นเมตรก็จะไปฝ่าวงล้อมให้สุดใจจะไม่ท้อ
ร้อนแบบนี้ ร้อนด้วยพลังแห่งเสื้อ I'm noob เสื้อ I'm noob ใส่แล้วเดินทางด้วยพลังร้อนแรง ของแท้ที่ร้าน Wipe On เท่านั้น
ไปข้างๆกัน ไปไหนก็ไปด้วยกัน ยิ่งอยู่ก็ยิ่งผูกพัน แค่มีเธอเท่านั้น เสื้อแอมนู
ให้เสื้อ I'm noob เป็นเพื่อนที่รู้ใจ เดินทางไปพร้อมกับคุณ ของแท้ต้องที่ร้าน Wipe On เท่านั้น เสื้อ I'm noob ใส่แล้วไม่ noob